สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดี เอฟ ซี เนาะค่ะ อ้าวกินข้าวน้ำแรงง่ายกันไปเนาะพี่น้อง แม่ครัวทอดไข่ดาวเนาะค่ะอยู่ผู้เดียว <laughs> กินจังใดก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง อยู่คนเดียวค่ะ เอามื้อนี้ แม่ครัวว่า ใกล้วันหวยออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้วันหวยออกแล้วอ่าทุกคนเป็นยังไง ได้ตัวเด็ดตัวดีตัวในใจไปพี่น้อง เอา ค่อยๆหาค่อยๆแงะไปเนาะพี่น้องเนาะเทียบพ่อ ไม่งามเนาะค่ะ แบกขวนไปหาพ่อไม่งาม อีกวันที่สิบหกนั่นแหละต้องพ่อแท้ไม่งามเนาะพี่น้องเนาะ เอา เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะไทเฮาพี่น้อง คนมัก <laughs> คนมักน้ำกันเนาะค่ะ เอามือนี้ แม่ครัวได้รับ สายจาก คนเมืองขลุงจันทบุรีเนาะสุดบนเนาะพี่น้องเนาะ สุดลางเพิ่นให้แม่ครัวไปแล้ว มื้อนี้แม่ครัวก็เลยว่าสิมาเอาสุดบน ลงให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ เพราะว่าใกล้มือแล้ว แม่ครัวเลยจะมาเอาสุดบนลงให้ เอฟ ซี ทางช่อง ไปไว้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะบนของเพิ่นแนวทางของเพิ่นกับบ่หลายคู่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นเน้นให้ตัวเดียวเน้นๆเลยเด้อพี่น้องหลายคู่ก็จริงแต่ว่า เพิ่นเน้นให้ตัวเดียวเน้นๆเลย เอาเข้ามาพิจารณาเบิ่งนำกันว่า สำหรับสายบนของคนเมืองขงจันทบุรี จะเป็นตัวไหนไปดูด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันแฮว อ่ะสำหรับคนเมืองขลุงจันทบุรีเด้อพี่น้อง เพิ่นให้แนวทางเข้ามา แบบใดเดี๋ยวแม่ครัวจะลงให้เด้อค่ะพี่น้อง เสียงไฟสะท้อน วันที่สิบหก สายบนเด้อค่ะ สายบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างของเราก็ได้ เราก็จัดให้อยู่ ดีอยู่ สำหรับสายบนของคนเมืองขลุงขลุง คุ้งขลุงนี่คือจันดูจันบุรีเนาะพี่น้องเนาะ เมือง เอ้า เมืองมันเป็นสระแอสองตัว คนเมืองขลุง คนเมืองขลุงจันทบุรี อ่ะ สำหรับสายบนเด้อพี่น้อง สายบนคนเมืองขลุงจันทบุรีเด้อค่ะ อ่ะ วิ่งรูดเพิ่นบาวิ่งรูดพุ่นเด้ เพิ่นมั่นใจคักพุ่นเด้ วิ่งบน เจ็ดกับแปดพี่น้อง ส่วนจับคู่ อ่ะ แม่ครัวจะจับให้เด้อค่ะพี่น้อง เจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งอ่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา สำหรับรอง รองนี่คือสิแม่นหลักแปดเนาะพี่น้อง แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เอาพี่น้อง สำหรับคนเมืองขลุงเด้อค่ะ จันทบุรี เน้น เน้นเจ็ดเม็ดเดียว เน้นเจ็ดเม็ดเดียว บ้านนี้พี่น้อง คนเมืองขลุงนี่ จันทบุรีนี่ ให้มาเจ็ดกับแปดเน้นเจ็ดเม็ดเดียว เน้นหลักสิบพร้อมว่าต้องกลับตัวเด้อค่ะสำหรับสายยาของคนเมืองขลุงนี่ไม่ให้กลับตัวเด้อค่ะ หลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยคือหลักหน่วย เอาสิบเป็นสิบแน่นอน เพิ่นว่าสิบของเพิ่นหลักสิบ เพิ่นจับคู่ให้มีเจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็ ตัวร่องก็คือแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ สำหรับคนเมืองขลุงจันทบุรีสายบนเด้อค่ะบ่มีลางบนอย่างเดียว เอาเพิ่นเน้นให้ตัวใด เม็ดเดียวหางเดียวเด้อพี่น้อง เอา อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสำหรับคนเมืองขลุง เน้นที่เม็ดเดียวโคโลเด้อพี่น้อง เอา เอฟ ซี ทางช่อง แคปหน้าจอเด้อค่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้สำหรับคนเมืองขลุง จันทบุรีบนอย่างเดียวอ่ะบ่มีล่างเพราะว่าล่างเป็นล่างของเพิ่น บนเป็นบนเพิ่นแยกบนแยกล่างให้ เอฟ ซี เพราะว่าคันไปไปซื้อบนซื้อล่างมันเปลียงเงินหลายหม่องหลายบอนเพิ่นว่าแล้วก็บ่ต้องกลับโตพร้อมแนวทางของคนเมืองขลุงบ่บ่ให้กลับโตเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีกลับตัวเด้อค่ะพี่น้อง สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยเก็ตมาหลักสิบเม็ดเดียว เอา มักกะจัดบ่มักกะผ่าน ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางให้เฮาพิจารณาก่อนลงทุน คันเฮาเบิ่งแล้ว คันเฮาบ่มักเฮาก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาเบิ่งแล้วถ้าเฮามัก เฮาก็เอาไปพิจารณาแล้วก็จัดเนาะค่ะพี่น้อง นี่คืออาจารย์ที่เพิ่นเฮ็ดออกมากันกองออกมาให้เฮามา เป็นแนวทางเนาะค่ะ ทุกอาจารย์ก็ย่อมมีเข้ามีหลุดมีออก สิเป็นไปบ่ได้ที่จะเข้า ตลอดเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าสิเข้างวดใดสิหลุดงวดใด เฮามาพิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุญขอบคุณเด้อคนเมืองขลุงที่ให้แนวทาง แม่ครัว มาฝากเอฟมาฝากตอน เอฟ ซี เนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้องเนาะค่ะ เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวในเด้อค่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ